สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอกันอีกแล้วค่ะก็สาวอุดรคนแก่บ้านที่กั็สาวอุดรดีใจวัไใดมาเห็ดคลิปหลายมือข้าเนี่ยอยู่ว่าอยากยังกับบางอยากปนใดดอกเตยกับเป็นยังอยากนะว่าบางอยากกับเป็นยังอยากตำมะฮุ่งหนูโอ้ย <crear> น <English frustration> ้ำอ่ะเป่ามาแล้วก็น้ำไล่ไหลวันใดกินมาโดนล้วเรือบักหุ่งเคี่ยวหน่วยหนึ่งหนูมีกุ้งสดแล้วกับหนูมีปูพร้อมเด้อปูค่ะปูสด กุ้งสดปูสดเนื้แอแซววะตำแซ่บกรกอกตำแซ่บกรกอกหอมหอมแดงอ่าฝรั่งนี่บอโบโบโบเผ็ดเด้หว,วานหลายผักกระมั่งผักผาดผักหนูผักซี่มีผักซี่มีผักใบม,ม่วงน,นี่มีหอดใบอันยังก่อ หลังแล้วไม่เท่าไปอันะอกีตูในมาตบัดหลายมือแล้วล่ะ<ม>เรื่องแงยงสื้อ้ทยแล้วเนี้ยเี่ยงสื้อ้ทยก็สิเมือละเขาปุ้นเสาด,ดอนต้มไม,ไม,ไม,ไมอกหน่อยเขาปูนเสาด,ดอนผู้ใดอยากกินเขาปุ้นกระทากินเด้ออีกหาสิบหามือก็สิจะกิน<ม>เพราะว่าสโดนเติบแห้งนับไปเซ็นหน่อยบอกรับประกันความอร่อยข้องแสบห้องแส,กงแสกกบกระทากินโดยเด้อ ความเหนียวนุ่มไหลามาบาน,นี่เข้ามาลุยแล้วเด้อยว้ยกินหอยบ่ไใด้มาเห็ดคลิปหลายผู้ใดขึ้นหอยสาวอุ้ดอบ่กนุ้ดใสอันหืมจับนุ้ดใสอันง่ามาค้ามเปียกเบื้องแค่หนูเบื้องไม่เป็นโรคฮิตโรคเหนื่อนยเนี่ยไปซื้อเครื่องสำอางไปล่องรีทสติเขา เบอรมากอยู่สามแทงกับกองกวัวันเกิดพระเจ้าเล่ห์หายมาฟรีเนี่ยปัดแกมแอันนึงกับของแข่ง จำทด้าทนา่บังคามเปียกมึวงวะคุณ้มนำบาขคามเปียกไว้สามมือให้แล้วต้องอัอนขอปคุณนกัน เซนเขากับอันนี้นะเซนหน่อยละเบิง้งเซนหน่อยเหนียวบะขา đi tour Xúc kìa Xúc mấy nhanh nhà mang Chắc nhanh này là gì ạ Chỉ mở ăn Như lướt mà ạp nhà mày cái เาอาเลยอะนามาปีนึงยวเลยลูกบ่บ่ให้เบิ้งหนานั่งนั่งนั่งขาแต่เรื่องตัวที่ยังอย่างเจ๊กนั่ง,ง,ง่ากินยังดอกฮะ,ะนั่ง่ากินยังฮะนั่ง่ากินยังดอกนั่ง่ากินนั่งกินเฮียแม่บเ่เฮ็ดเฮียเด้อแม่บ่แม่นพอ่อ

พวกพวาตสามหุ้งแซวตหนที่กินเมื่อ่น กินสุกี้แล้วเนี่ยภาคอะนเนี่ยข้อภาษานเนี่ยแบบว่านลุล่างแล้วนึกเราใส่ถุงสิบนะเพราะว่าจีนยูโดๆ บ้านี้ดูจะมาก,กินดูกับมะลางใหม่ก็เลยมีสามปีพักร่วมกันจะพักยังเป็นพักยังตอนอีปูอ่ะ ngày cắm nhiều mắt phải chịu dành xe số đà rồi đấy ดดียแอเลืกงานมากเลยส๊อาเลืกงานมากเจมกับสีบรีรีนูยุหนเขรหัสนะก็มาไปหันเารหัทางตู้เย็นบานี่เลือกงานมากสุกี้กับมาฮับยูนานนานี่แหละเพราะอกไจีีมีมีอันมีกลุ่มเนี่ยมีอันปิดหน้าแบบนูก็บจีามะไปใช่ละพ่อไปใช่ละแม่เบบบอกมองพอจิิิ บอกว่าโอ้ยรีบปานได้กันว่าเป็นรีบนั่งห,หักพออไร่หักลายก็นูนเนี่ย น่าไม่ค่อยหักนู้กันเลยาหน้ามึนนู้นนก,กับฝาดเอาเนี่ยคือลูกันเหรอมึอนนู้กับฝาดเตรียมบ่ฝา,าด กําลังบอคอยดาลูกอีหลีบมัคือคนไทยเลี้ยงแบบไทยเหมือนกันได้เขาหายเขาได้เขาหายเขาก็สอนเหตุผลพร้อมบมมันเป็นสตาดีสีด รสอีกส่วนบวงจับกันจับกันงี้ก่าแต่ว่าบวกลังอะค่ะเส้นอ่อนหลายเมื่ออื่นรู้สีอันเก็ดน้ำปลาแดกกินต้มหลายผัดเหลือหน่อยน้อยนะว่าสิต้มหน่อยน้อยบะหมี้มันทุ้งหนัน่งเหลือพ่อกระเทินรู้ก็ได้ต้มไหมะ yeah. มากค่ขะขครจะคล้องดิบคล้องได้คนว่าอาหารทะเลบ่มี่พายามวมาสันเดียจักผู้ใดผู้บาจอบเป็นจะเป็นการแั่นอีฟูนะคะ Ngon nó. <laughs> không bạn? Mới kín nhang luôn nha Nó gì khá Dành khảo lông bạn mà hả? Hình subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ นัดโมยอัองเสียยู่เมืองนาะนัดโมจะจะคือโดนรับไปห้องฉุกเฉินวะจีหาอยู่เจสโซมูกัน่ะสุกเฉินบางคนหาบาไว้กับบานก่อน ้องซุกเซินเนี่ยนี่อะไรซุกเกียหืมต้องยู่อ่ะ นีละ่ะบ่มีใครกินน้ำหนูดรอกนสิว่าหนูกินมุมแลาวแล้วากิน่มาลุยซื้อขึ้นไปดิบ่มีใด,ดกินน้ำหนูดรอกเกินคุเด,ดีดยงเราเรื่องงานกินพลังค่อนไทยถ้ามิซอสน,นะคะ ซอดเขาจะบอกแบบดับบลดิบเดี๋ยวเขาจะเอิ่นดับบลดิบ,ขบเขาคิดแบบว่าแบบมึงชอบกินชิปมึงเห็นปะเขาชิบว่ากิน่ะกัดหรือว่ากินแล้วออาลง่อีกทคหนึงเขาจะกินมันท่ำเลยมันมีมาราย,ยาทเงีบอกเขาแค่ไหนมันเป็นขีป,ปาาก,กัน ที่แหลือคือแม่ไม่มาๆๆอยู่กับบลูดอ่ะนูดิดมาแต่คนไทยคนไทยหรือคนอีสานกับบลูหรือติดมาตัม่โตนูนูเองกับบลูบลโทษผู้ใดล่ละจเจมไม่บอกว่ะเราอย่า,า,อาไปเห็นนักสันเดอร์อม่าอันนะ่ะน่าบอกว่ายุนนี่บอมีผูาา้ใดเ่็คกันเดียวแท้งัน้นมาเอาบังงั้นไม่จำ วันนีเวลากินกินซอสยังแสแยกเขวยไผ่เขวยมันน้องเก๋บอกว่าเวลาฝรั่งกินเขา่าขาจะกินไผ่กินมั่กกินเขาก็บ่มีเสียงดังคือบ้านเหรกินเขาว่าอาปากไง นุก่กินเขาเจียนว่านุ่กินเขาคือหมูว่านุ่กินเขาเสียงดังสุดงญาประจำได้หนูนี่กินเขาเนื้อผูแซบแซรวไล แช่อีกูแซ่บพอมีอย่างว่านว่าม่าเพียดีดี่

เขาแล้วมม่จะไปอาบน้ำให้เรื่อยเมื่ออื่นแม่หยุดงานแม่นอนแต่นี้ทำแม่ห่วยเช้าอร่อยไหมอือไปถึงเม,มื่อจานแล้วอันนี้เปลือกมัน,นยังไงอันนี้เปลือกมันอันนี้เปลือกมัน sabi pa niya แซวโอนที่ลาไปแล้วค่ะคลิปเง่าหลายแถมนี้ท่านกินหมดได้ยังไงวู้นชิกินเมอร์ล่ะค่ะสาวดอนลมมาบร่วงผ้าพันหยันไงค่ะสาวโดนกรลาบแล้วค่ะ,อคะ,อคะขอบคุณห,หลายค่ะยูคูุกคนที่ติดตามยูคูก,คกล้องลักมือนี้เท่ากันถ้ามีก้อนแล้วเจอกันที่หน้าค่ะบ๊ายบาย <c oughs>